สวัสดีค่ะครูอ๋อยินดีต้อนรับเด็กๆนะคะ โหดูสิคะ อากาศร้อนมากเลย แสงแดดก็แรงแรง แต่ครูอ๋อไม่กลัวค่ะครูอ๋อแต่งตัวสบายๆนะคะครูอ๋อมีแว่นกันแดด มีหมวกด้วยนะคะ ที่อากาศร้อนๆแบบนี้ ก็เพราะเราอยู่ในฤดูร้อนนั่นเอง The Summer
เอ๊ จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เหมือนฝนจะตกเลยค่ะ แต่ครูวรรณาไม่กลัวค่ะ เพราะครูวรรณามีร่ม ที่ฝนตกแบบนี้ เพราะเราอยู่ในฤดูฝนนั่นเอง
หรือเรียกว่า rainy.
โอ้ ลมหนาวพัดมา แต่ครูมิ้นไม่กลัวหรอกค่ะ เพราะครูมิ้นมีเสื้อกันหนาวและหมวกที่จะทำให้ร่างกายของครูมิ้นอบอุ่นนั่นเองค่ะ ที่มีอากาศหนาวนะคะ เพราะว่าอยู่ในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่า winter
เด็กๆนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะครูก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
เมฆฝน เจ้าเมฆฝนก้อนหนึ่งกำลังล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า มันมองลงมาเห็นหมู่บ้านเล็กๆที่แห้งแล้ง ต้นไม้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาใกล้ตาย แต่เจ้าก้อนเมฆก็ลอยผ่านไปโดยไม่ปล่อยฝนลงมาสักหยดเดียว เจ้าเมฆฝนลอยตามสายลมไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็โดนลมพัดผ่านมาจนถึงมหาสมุทร แล้วมันก็ปล่อยฝนให้ตกลงมาอย่างหนัก จนกลายเป็นพายุฝนขนาดย่อมไปทั่วบริเวณ ขณะนั้นเอง เจ้าเมฆฝนบังเอิญเหลือบไปเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน มันจึงพูดจาโอ้อวดออกไปว่า
เห็นไหมล่ะเจ้าภูเขา เมฆฝนอย่างข้ามีภาระหน้าที่ที่สำคัญ โดยการเติมน้ำให้กับมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไกลโพ้นเชียวนะ
ภูเขาจึงตอบไปว่า
สิ่งที่เจ้าทำช่างไร้ค่านัก และเจ้ายังทำให้ชาวประมงเดือดร้อนเพราะพายุฝนของเจ้า มหาสมุทรไม่ได้ต้องการน้ำฝน สายฝนน่าจะทำประโยชน์ให้กับหมู่บ้านอันแห้งแล้งมากกว่า
เจ้าเมฆฝนได้คิดและเห็นจริงดังภูเขาว่า จึงรีบมุ่งหน้าไปปล่อยน้ำฝนยังหมู่บ้านแห่งนั้น เมื่อชาวบ้านเห็นฝนตกลงมา พวกเขาต่างก็โห่ร้องดีใจ พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าเมฆฝนสำหรับสายฝนอันมีค่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้อำนาจในทางที่ผิดย่อมไม่เกิดประโยชน์อันใด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ชมนิทานเรื่อง เมฆฝนไปแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันใช่ไหมคะ เด็กๆก็ได้เห็นพี่เมฆและพี่ภูเขาไปแล้ว ตอนแรกนะคะ พี่เมฆก็ทำให้เกิดลม ทำให้นักเดินทางบนเรือเนี่ยไม่สามารถเดินทางบนเรือได้ค่ะ เพราะทำให้แม่น้ำนะคะเกิดคลื่นรุนแรงค่ะ แต่พอพี่ภูเขาได้พูดและตักเตือนพี่เมฆไป พี่เมฆก็สำนึกค่ะ แล้วหันไปช่วยกับคนที่ต้องการน้ำค่ะ ซึ่งมีหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำและแห้งแล้งค่ะ พี่เมฆก็เลยปล่อยฝนลงมา จึงทำให้พวกหมู่บ้าน พวกชาวนา และพวกคนอื่นๆนะคะ ดีใจเพราะมีน้ำใช้ค่ะ ซึ่งนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้รู้ว่าการใช้อำนาจในทางที่ผิดย่อมไม่เกิดผลอะไรเลยค่ะเด็กๆ และวันนี้นะคะครูมินก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย